ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับ ในช่อง Bao rin ผมยูเทิร์นนะครับ ตรงใต้สะพาน แยกตากสินนะครับ ออกมา ถนนราชพฤกษ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับ ฝั่งขาออก มุ่งหน้าไปเพชรเกษมนะครับ หรือว่าไปกาญจนาภิเษกไปบรมราชชนนีก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็มีคอนโดเยอะแยะเลย แล้วก็จะเป็นฝั่งของห้างเดอะมอลล์ท่าพระนะ ตรงนี้ก็เป็น ทางต่างระดับนะครับ ข้ามแยก รัชดาราชพฤกษ์นะครับ ถนนรัชดาภิเษก ด้านซ้ายก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ ตลาดพลู นี่คือกรุงเทพฝั่งธนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะ ตอนนี้ก็ขับรถ วิ่งงานอยู่นะครับ ผมก็ออกมาแต่เช้าเลยวันนี้ เก้าโมงสี่สิบนาที จะไปเพชรเกษมนะครับ หนองแขมนะครับ เส้นทางเดิม ก็ออกมาจากแยก ตากสินนะครับแถววงเวียนใหญ่ ตอนนี้ก็มาถึง แถวสถานีวุฒากาศนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียว ผมจะไปลงตรงบางหว้านะครับ ไป ทางบางแค ใช้เส้นเพชรเกษมนะครับ ออกซ้ายก็จะไปกัลปพฤกษ์นะครับ ไปถนนเทิดไทย กาญจนาภิเษก ที่วิ่งอยู่นี่ก็เป็นถนนราชพฤกษ์นะครับ ผมจะไปลงบางหว้านะถนนเพชรเกษม ถ้าตรงไปนี่ก็จะไปบรมราชชนนีนะครับไปนู่นเลย ถนนนครอินทร์ สะพานพระรามห้านนทบุรีนะครับ ออกซ้ายนะครับไปบางแค เพชรเกษมนะครับ ไปบางแคหรือว่าวงเวียนใหญ่ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ บางหว้านะ สายสีเขียวต่อสายสีน้ำเงินนะครับ แยกบางหว้านะครับ ถนนเพชรเกษมขาออก นี่ครับสถานีบางหว้านะสถานีใหญ่ แล้วก็สูงด้วยนะครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ถนนเพชรเกษมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าวิ่งงานไปด้วยนะครับแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับพี่น้อง ที่เคยทำงานอยู่แถวบางหว้านะครับเพชรเกษม ภาษีเจริญ บางแคนะครับหรือว่าหลักสองนะครับผมจะใช้เส้นทางนี้นะ ถนนเพชรเกษมขาออกนะครับ จากบางหว้า เขตภาษีเจริญนะครับกรุงเทพมหานคร ย่านฝั่งธนนะครับ ถนนเพชรเกษมนี่เมื่อก่อนนี่รถติดมากเลยนะ ก่อนที่เขาก่อสร้างรถไฟฟ้าใหม่ๆนะครับ ตอนนี้นี่โล่งขับสบายกันเลยถนนก็ กว้างนะครับ วิ่งฝั่งละสามเลน วันนี้จะไปสองที่นะครับไปเก็บงาน เพชรเกษมหกสิบเก้านะครับแล้วก็เพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่ นี่ครับ สถานีรถไฟฟ้านะครับสถานีเพชรเกษมสี่สิบแปด เป็นบรรยากาศของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับกุมภาพันธ์ สิ้นเดือนพอดีนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งมีนานะครับ เดือนที่สามนะครับก็จะย่างเข้ามา ปีหนึ่งนี่มันไวมากเลยนะ อันนี้เดือนสองนี่ผ่านไป จะผ่านไปอยู่แล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภานะครับ ปีหกห้านะครับเดือนสองกำลังจะผ่านไป วัดรางบัวนะครับ เกาะกลางนี่เขาก็ปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าเขียวสบายตากันเลย ถนนเพชรเกษมนะครับขาออกตอนนี้ก็มาถึงห้าง ซีคอนนะครับซีคอนบางแค สถานีภาษีเจริญนะครับ เดี๋ยวนี้ถนนเพชรเกษมก็ เจริญขึ้นเยอะนะครับคอนโดมิเนียมเต็มไปหมดแล้วนะครับ ใครที่เคยมาทำงานอยู่นะครับหรือว่าเคยอยู่แถวเพชรเกษมนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเจริญขึ้นเยอะนะครับ มีรถไฟฟ้า จัดระเบียบฟุตบาททางเท้านะครับ ดูโล่งสบายดี ไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เลี้ยวขวานะครับพุทธมณฑลสายหนึ่งนี่นะครับ ไปสถานีขนส่งสายใต้ไปสวนผักนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตลาดบางแค รถเมล์แดงนะครับสายร้อยหนึ่งสายแปดสี่นะครับวิ่งกัน คลองสานอ้อมใหญ่คลองสานนะครับ สายแปดสี่ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับตลาดบางแคเขาก็ ตรงฟุตบาทนะเขาก็ไม่ขายนะครับวันจันทร์เขาหยุด จะดูโล่งๆนะครับวันจันทร์นี่เขาตลาดสดตลาดอะไรนี่ข้างนอกเขาหยุดกันนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตลาดบางแคนะครับตอนนี้ พวกเต็นท์พวกอะไรนี่เขารื้อออกหมดเลยนะเมื่อก่อนนี่มีเต็นท์สีเขียวสีชมพูนะครับ ตรงทางเท้านะครับฟุตบาทเนี่ย สงสัยเขาจะเลิกนะครับไม่ให้ขาย มันข้างในมันเป็นตลาดใหม่นะครับตลาดใหม่บางแค รถก็จะมาติดกันตรงนี้นะครับตรงหน้าตลาด นี่ครับ รถเมล์สายหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ วัดยายร่มหรืออะไรนี่แหละ พาเลาะดูนะครับบรรยากาศของตลาดบางแค เข้ามาซ่อมไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ น่าจะจัดระเบียบใหม่นะครับเต็นท์ข้างนอกเขาไม่มีนะครับเขารื้อหมดแล้วนะ ตลาดบางแค ทางด้านขวาก็ ไม่ค่อยมีของขายนะครับมีแต่ด้านซ้ายด้านนี้ด้านเดียวนะ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับสถานีบางแค แยกบางแคนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ไปบางบอนกันเลยนะ จากบางแคนะครับไปบางบอนได้เลยใช้เส้นนี้นะครับเลี้ยวซ้ายไป นี่คือถนนเพชรเกษมนะครับฝั่งขาออกนะครับจาก บางหว้ามาวามาบางแคนะครับ ตอนนี้ก็ไปทางเดอะมอลล์นะครับห้างเดอะมอลล์ ไปหนองแขมนะครับ ไปหนองแขมแล้วก็ พุทธมณฑลสายสี่อ้อมน้อยอ้อมใหญ่กันเลยนะครับ เป็นถนนหมายเลขสี่นะครับทางหลวงแผ่นดิน เส้นทางสู่ภาคใต้นะครับถนนเพชรเกษมเนี่ย เป็นถนนที่กว้างนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เริ่มมาจากนู่นเลยนะครับคลองบางกอกใหญ่ แถว บางยี่เรือนะครับออกมาจากวงเวียนใหญ่กันเลย ตอนนี้ก็มาที่ เดอะมอลล์บางแคนะครับ สถานีหลักสองนะรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีสุดท้ายนะครับ หน้าห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับตรงนี้ เดอะมอลล์จะอยู่ทางด้านขวานะ ออกซ้ายนะครับก็จะเข้าถนนกาญจนาภิเษก ไปพระรามสอง นะครับถ้าบนบนไปทางขวาก็จะไปบางบัวทอง นี่ครับถ้าเราออกซ้ายตรงนี้วนขวาขึ้นไปนะครับก็จะไป วนซ้ายขึ้นไปนะครับ ไปบางบัวทองกันเลยนะ นนทบุรีบางปะอินนะครับนี่ วนซ้ายไปตรงนี้นะครับ ผมจะตรงไป ตอนนี้ก็ ออกมาจากเดอะมอลล์บางแคนะครับก็ตรงไปทาง แยกพุทธมณฑลสายสอง แล้วก็ไปสายสามสายสี่นะครับ พุทธมณฑลนี่จะอยู่ทางด้านขวานะ ถ้าเราจะเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสายสองเราก็ชิดขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโรงพยาบาล เกษมราษฎร์นะครับบางแค เพชรเกษมห้าสิบสามแล้วนะครับนี่ ข้างหน้าจะเป็นแยกพุทธมณฑลสายสองนะครับ รถที่อยู่เลนขวานะครับจะเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสายสอง นี่เป็นรถเมล์ปรับอากาศรถไฟฟ้านะครับรุ่นใหม่เลยนะ สายแปดศูนย์นะครับวิ่ง หนองแขมไปสนามหลวงเลยนะครับนี่ เป็นรถปอนะ ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับนี่ รุ่นใหม่ล่าสุด สีน้ำเงิน ก็รีวิวให้ดูบ่อยนะครับสำหรับถนนเพชรเกษมนะ วันนี้เป็นบรรยากาศของวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ เมื่อวานนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อน นี่คือซอยวัดม่วงนะครับเพชรเกษมหกสิบสาม ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับ ท้องฟ้าสดใสนะครับวันนี้ กลางวันนี่น่าจะร้อนนะแต่กลางคืนนี่เย็นนะครับ อากาศทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ห้างบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีเพชรเกษม เดี๋ยวนี้ก็มีโรงภาพยนตร์นะครับ สำหรับห้างบิ๊กซีนะ รถเมล์สายเจ็ดนะครับปอเจ็ด วิ่งหัวลำโพงนะครับไปนู่นเลยบางบอน ศึกษานารีสองนะครับ เป็นรถเมล์รุ่นใหม่เหมือนกัน ด้านขวานะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจ วิกตอเรียการ์เด้นนะครับด้านซ้าย เป็นศูนย์รวมนะครับร้านค้าร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ อันนี้จะเป็นแยกเพชรเกษมหกสิบเก้านะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปเอกชัยบางบอนนะครับ ของขวางกันเลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นคลองทวีวัฒนา บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับถนนเพชรเกษม มาทางนี้จะเป็นฝั่งหนองแขมกันแล้วนะครับ จากภาษีเจริญมาบางแคนะครับแล้วก็ เข้าสู่เขตหนองแขม ด้านซ้ายก็จะเป็นบริษัทนันยางนะครับนันยาง เทคไทนะครับ หรือว่านันยางอุตสาหกรรมการทอ เพชรเกษมเจ็ดสิบสามนะครับนี่ ใครที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับก็ นำมาฝากกันนะครับ บรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็อยู่ฝั่งธน ถนนเพชรเกษมขาออกนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นแยกพุทธมณฑลสายสามนะครับหรือว่าทางเข้าไป เลี้ยวขวานะครับไปลงขยะหนองแขม ไปสนามหลวงสองนะครับเมื่อกี้นี่ แล้วก็จะเห็นด้านขวานะครับ วิกหนองแขมนะครับช่องสาม ช่องสามช่องเก้าอสมทนะครับ ไม่รู้ว่า เขายังเปิด กันอยู่หรือเปล่านะครับนี่ วิกหนองแขมนะครับ ถนนเพชรเกษมนี่ต้นไม้ใหญ่เยอะเลยนะครับ ออยู่ในเขตหนองแขมนะครับตอนนี้ ยาวไปถึงนู่นเลยนะต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีไปจนถึง พุทธมณฑลสายสี่กันเลยนะ ด้านขวานะครับจะเป็นมหาวิทยาลัยเอเชียนะครับ เอเชียอาคเนย์ ตอนนี้ก็มาถึงสำนักงานเขตหนองแขมนะครับ ตรงเกาะกลางนี่เขาปลูกต้นไม้นะเป็นดอก พุทธรักษานะครับ เพชรเกษมเจ็ดสิบเก้านะครับ ด้านซ้ายสำนักงานเขตหนองแขม วัดอุดมรังสีนะครับ ด้านซ้าย ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศของถนนเพชรเกษมขาออกนะครับ ร่มรื่นสบายตาดีนะครับถนนเส้นนี้ มุ่งหน้าไปอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นครปฐมนะครับผมจะขอจบไปแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bao rin นะครับ สวัสดีครับ